กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม นัทวิกเกอร์กับเกม ทอม แอนด์ เจอร์รี่ Chase เกมอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ามีคนแนะนำมา เชื่อมต่อกับ Facebook แล้วกันนะครับ มาเข้าสู่เกมกันนะครับ เหมือนเหมือนดูทอมแอนด์เจอรี่สมัยสมัยเด็กๆอ่ะ อ๋อวิ่งหนีเหรอ ทำไงอ่ะ ทอมแอนด์เจอรี่ ทอมถูกขังไว้ในห้อง ใช้โอกาสนี้ในการหลบหนีเถอะ ควบคุม มือขวาควบคุมการโต้ตอบ มือซ้ายควบคุมการเคลื่อนที่ เอ่อกดปุ่มกระโดดค้างไว้จะทำให้กระโดดสูงขึ้น อ๋อ คือปุ่มไหน
Tap the jump button to jump. Tap and hold the jump button to jump higher.
อืม เข้าใจ แล้ว
Tap the jump button when moving.
หาชีส อ๋อ
Tap to pick up the cheese.
เก็บชีส ชีสหนักมาก ถือโอกาสตอนที่ทอมไม่อยู่รีบขนชีสกลับรังหนู อ๋อโอเค
Drop the cheese by the mouse hole.
ชีสมีขนาดใหญ่กว่ารังหนู งั้นขั้นตอนต่อไปต้องใช้แรงในการผลักชีสเข้ารังหนู
Push the cheese with all you've got.
ผลักชีสเข้าไป โอ้โห ผลักงี้เลยเหรอ ผลักงี้เลยเหรอ อือเข้าไปแล้ว ทำไมอ่ะ ผลักชีสจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี สามารถใช้ในการอัปเกรดเลเวล อ๋อ
Use skill points to upgrade skills.
ก็จะมีเลเวลใหม่ ดูจากแผนที่เล็กตำแหน่งของห้องรับแขกยังมีชีสอีกหนึ่งก้อน อ๋อ
Tap the action button to open the door.
หนูเปิดประตูได้ด้วยเหรอ โอ้โห โคตรเก่ง
Tap and hold the jump button to jump onto the piano. Tap to pick up the cheese.
นี่มันหนูชั่ว ชัดๆ
Drop the cheese by the push the cheese with all you've got. Attack Tom with the hammer.
ฉวยโอกาสตอนที่ทอมไม่สนใจ เจอรี่ตั้งใจกลับบ้านไปหลบภัยก่อน อ๋อ อ๋อ แล้วไปกดเปียโนใช่ไหมไอ้ทอมมันเลยมา ถือว่าเป็นเกมคลาสสิกยุคโบราณสุดๆนะครับ สำหรับ ทอมแอนด์เจอรี่ นี่คือ
Uncle Jerry, I ate all the cheese you brought back, but I'm still hungry. Take a break.
อ๋อ ตัวนี้จะออกไปขนชีสให้แทนนะครับ ทัฟฟี่ไปออกไปคนเดียวจะเป็นอันตรายมาก
I know it's dangerous out there,
เจอรี่ ฉันรู้ว่าข้างนอกมันอันตรายมาก
Jerry.
นะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะ ฉันจะอยู่บ้านดีๆ
Right.
ใช่แล้ว เจอรี่พี่ใหญ่ของนายพักอยู่บริเวณใกล้เคียงพอดี พวกเราสามารถไปขอความช่วยเหลือจากพี่ใหญ่ได้นะ หิวจนเป็นลมพี่ใหญ่จะกลับมาเมื่อไหร่ น้องชายที่รักพวกเรามาแล้ว ตื่นขึ้นมาให้พี่ใหญ่ในที่สุดก็กลับมาทอมแกฉันอีกแล้ว แมวเร็วตัวนั่นทุกคนตามฉันมาเร็วพวกเราจะทำให้รู้ว่าทอมเป็นใคร
Cousin Muscles,
พี่ใหญ่เจอรี่ทอมได้เอาชีสไปซ่อนไว้เราต้องหาแยกแน่เลย น้องชายที่รักไม่ต้องเป็นห่วงครั้งนี้ฉันเอาหุ่นยนต์หนูมาสี่ตัวและหุ่นยนต์หนูสามารถเล่าลาดตระเวนหาชีส ว้าวหุ่นยนต์หนูที่สามารถจับชีสได้งั้นหรอพี่ใหญ่ของเจอรี่สิ่งประดิษฐ์ของพี่น่าทึ่งจริงๆ ตอนนี้นายเดินไปใกล้ๆแผงควบคุมแล้วกดปุ่มสามารถควบคุมหุ่นยนต์หนูได้
Tap your controller.
หนูฉลาดนะเนี่ย หุ่นยนต์หนูเหมือนจะเจออะไรบางอย่างแล้ว ยินดีด้วยเจอรี่พบเค้กแล้ว อี เอ็กซ์ พี สามารถเพิ่มค่าให้กับนายแล้วรีบเก็บมาเร็วเข้า
Get close to the E X.
ขณะที่หุ่นยนต์หนูลาดตระเวนสนาม อ๋อรีบไปลาดตระเวนหาชีสต่อ ดวงดีจังนะลาดตระเวนเจอชีสแล้ว ต่อมาฉันจะช่วยเฝ้าที่ห้องลาดตระเวนทัฟฟี่โรบินฮูดและโจรสลัดไปทำภารกิจปฏิบัติงานชีสกับนายให้สำเร็จเหรอ
Stand by the door and tap to head out.
อ๋อหนูมันแค่แบบลาดตระเวน ชีส
Closer to pick up the cheese. Drop the cheese by push the cheese with all you've got.
เฮ้ย มันจะมาไหมเนี่ย
Jerry, I also
ไม่ต้องตื่นหยิบลูกกอล์ฟขึ้นมา
Rescue Tuffy. Thanks, Uncle Jerry. Cousin Muscles?
อ๋อ มันก็เหมือน
An item.
เล่นเอาชีวิตรอดอะ
Throw the item
รีบหนีกันเถอะ
Tap escape when near the crack to get away.
อืม การสอนเพิ่งเสร็จสิ้น เพราะว่าเราต้องเล่นเองแล้วดิ อ๋อ เป็นเกมอย่างนี้เลย อืม โอ้ นี่ก็ขโมยเงินกันอยู่ได้นะเล่นเกม มากันครับ เริ่มเลยครับผม จับคู่ก่อน เร็วๆเซ ไอแฟนติกกับคิวคิวมาติกเนี่ย เรียบร้อย เกมนี่คือแบบโบราณมากนะครับ นักสืบเจอรี่เหรอ
Welcome to Tom and Jerry Chase. That is our price.
อ๋อ แล้วออกไปเองไม่ได้ใช่ไหม มันไม่ปลอดภัยงั้นเหรอ
Move out and grab the cheese.
เฮ้ยมันอะไรอ่ะ กินอาหารเหรอ อ๋อ เป็นนมเหรอ ตอนนี้ไม่ค่อยรู้ skill อะไรของมันนะครับ
A wedge of cheese has been pushed through.
เฮ้ย นั่นรูอะไรอ่ะ
A wedge of
เฮ้ย ช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วยเพื่อน เออช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วยเพื่อน
A wedge of cheese has been pushed through.
เฮ้ย ทำอะไรไงอ่ะ อ๋อ ไปตรงนั้นเหรอ ไปเร็วทุกคนไปช่วยกันตรงนั้นดิ เล่นไงเนี่ย เฮ้ยเก็บลูกกอล์ฟเปล่าหรือว่าไง หนูชนะ หนูชนะแล้วนะครับ โอเคเลิกเล่นยังไง นี่เราให้เขาแบกทีมมาเนี่ย เรากากสุดนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ไลค์ให้ผมด้วยนัทวิกเกอร์ไลค์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปแรกต่อไปนั้นฝากติดตามรับชมกันด้วยวันนี้ไปก่อนครับ See you again เจอปืนครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย